เอาไม่ นี่คือการประลอง
นี่คือการประลองของ
ระหว่าง
ระหว่าง
สีแดงคืออะไร
คือ
เอามือออก ชื่ออะไร
ไอรอนแมนและ เดี๋ยว
ไอรอนแมนร่างสมบูรณ์เหรอเนี่ยแบบนี้ เงยหน้ามาดูหน่อยสิ
เขา
ดูหน้าหน่อย เห็นไหม
เป็นร่างพัฒนาของไอรอนแมนขั้นที่เทพที่
หน้า หน้า หน้าข้างในดูสิ น่าเป็นหน้ากากสีทอง
โคตรตลกเลยครับ
เป็นหน้ากากสีทอง
งั้นเราก็มาดูอีกตัวกันเลยนะครับ
อ่าแล้วก็ปิด หมวกไว้ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ขายต่อนะครับ ตัวสีแดงเมื่อกี้ขายต่อนะครับ
สามร้อยครับ
ไม่
สน
อุ้ยคิว
นิ่งนะ
เมื่อกี้ตีนผีครับอย่าไปสนใจ
ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
นี่เป็นหุ่นยนต์นักฆ่าที่ตามล่าไอรอนแมนร่างขั้นสุดยอดอยู่ ฉันจะเป็นผู้กำจัด
เอามือออก
มันเอง
เต็
เขาได้มีสัตว์เลี้ยงชื่อว่า
มเต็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 ม
เห็บในตำนาน
อะไรนะแกชื่ออะไรนะ
ส้นตีนมหากาพย์สินะภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าส้นตีนมหากาพย์
มองนี่กล้องอยู่ตรงนี้ กล้องลองลองกล้องลอง ลองไป
เรามาดูกันเลยนะครับ
ไม่ออกชนแรงนะทำแต่เสียงพังพังพอไม่ต้องชนมันแรงนะ
จะฆ่าแกให้ได้เลยเธอดูสิเอาคิดแล้วถ้าคิด อย่างนั้นก็ลองดูสิ เฮีย ตุ้ม
อ๋อเตะเพื่ออะไรตัวเองคว่ำเองเหรอ
เฮ้ย มัดเล็กอู้เอื้อ เยอะ
ส้นตีนมหากาพย์จงมา
เย้ย ลูกเตะสายฟ้า หลบทันนะ สายฟ้ารอบกัด
อืม
วับ เฮ้ย เอื้อ เออ ยิงลำแสง เออ
มีแสงออกจากลำตัวด้วย
ฟุย
โอ้ ตกตกโต๊ะก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะครับ
เยอะ เอื้อเอื้อเอื้อแผลเอื้อเผื่อเผื่อ
เห็นไหมครับ
ปองแปงเผื่อเผื่อปองเผื่อเผื่อปองแปง เอื้อ แกไม่รอดได้เลย เอ้ยนี่เลย
อย่าชนแรงที่มันพัง
นี่เลยต้องอย่างนี้ต้องบีบหัว
อุ้ยโดนบีบหัวแล้ว
ยิงลำแสงเพื่อ
ไม่ลำแซงพี่น้องมา
ท่าไม้ตาย แขน แขนน้ำ แขนดาบตัดเหล็ก เจ็บจังเลย รายงานความเสียหายด่วนรายงานความเสียหาย เฮ้ย ไม่น่าเลยอะชิ้นส่วนแขนด้านนี้ขาดไปแล้วชิ้นหนึ่ง
จบยัง
อี เจ้าบ้านี่ตายสิเถอะ ลูกเตะสายฟ้ามังกรไฟ ปิ้ง จบแล้วครับ ตอนที่หนึ่งจบแล้ว
อ่านักแสดงไม่เป็นอะไรนะคะจริงๆแล้วนี่ก็คือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์อะไรนะ
เรือนของเล่นของผมเลย
มีไฟด้วยใช่ไหมเปิดตรงไหนวะ
และ นี่ครับ
เปิดไฟให้หน่อยสิอ่า
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อีกตัวไม่มีครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ซื้อมาพันสองขายเท่าไหร่นะ ขายสี่ร้อยห้าสิบเหรอ
ไม่เอาไม่ขาย
ส้นตีนมหากาฬต้องมา
กลับไปก่อนดีกว่าพวกเรา ไปกันเถอะ
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าซื้อของเล่น มากเกินไปเพราะจะทำให้คุณ ไม่มีที่เก็บของเล่นอ่ะดูสิเป็นตะกร้าเลยเห็นไหม